เรียนรู้ก่อนจะผิดทาง แค่เชื่ออย่างนั้น เรียนรู้ไปด้วยกัน จะพบเส้นทาง เรียนรู้ไปกับเราครอบครัวฟิดู
อัปเดตสถานการณ์สาเหตุของการรับแรงกระแทกของราคาทองคำมากกว่า ห้าพัน จุด มีอะไรเกิดขึ้นบ้าง มาติดตามกันใน Fidu Daily สวัสดีนักลงทุนทุกๆท่านนะครับ ต้อนรับกับ Fidu Daily ในวันพฤหัสที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ต้อนรับกับอาทิตย์สิ้นเดือนและขานรับกับอาทิตย์ต้นเดือนแบบนี้เลยนะครับ ในวันนี้เองนะครับ มีตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจให้ติดตามกันในส่วนของ Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานและ Core พี ซี อี Price Index เนาะรวมถึงพรุ่งนี้นะครับ พลาดไม่ได้จริงๆกับ Fidu Daily นะครับ กับการประกาศตัวเลขการจ้างงาน Non-Farm Payroll นั่นเอง รวมถึง Unemployment Rate นะ อัตราการว่างงานนะครับ รวมถึง ไอ เอส เอ็ม Manufacturing พี เอ็ม ไอ ก่อนจะไปถึงวันพรุ่งนี้มาติดตามสถานการณ์กันดีกว่า เมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับทำไมราคาทองคำถึงปรับตัวมากกว่า ห้าพัน จุดนะ เดี๋ยวเราไปอัปเดตกัน จะสังเกตได้ว่าโดยทิศทางของดัชนีดอลลาร์นะครับ หลังจากที่ราคาเกิดการเกิด three di หรือเกิด bearish นะครับ bearish divergence แล้วเนี่ย ราคาเกิดสัญญาณการ sideway ออกข้างนะ ในช่วงการเกิด sideway ครับ จะเป็นช่วงเวลา การประกาศตัวเลขนะครับ ในส่วนของ ADP Non-Farm และ Advance GDP ประจำไตรมาสที่ออกมาสูงขึ้นเนาะ ส่งผลให้ดัชนีดอลลาร์แทนที่จะหลุดโครงสร้างจาก strong bearish divergence นะครับ ราคาเลือกที่จะเกิดการ sideway ออกข้างแทนนะ เพื่อรอขานรับกับปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจครับ ตัวแปรที่น่าสนใจมาก ๆ เลยก็คือ การเกิด panic ไปต่อของทิศทางราคาทุกคน การเกิด panic ไปต่อของทิศทางราคาที่ราคาเกิด panic ในช่วงเวลาตีหนึ่งนะครับ จากการประกาศคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายหรือ Federal Fund Rate นะที่ทางคุณเจอโรมพาวเวลหรือธนาคารกลางสหรัฐนั้นคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายเอาไว้เพื่อรอติดตามผลกระทบจากนโยบายทางภาษีหรือ Tariff นะครับ ว่าจะส่งผลกระทบต่ออัตราเงินเฟ้อมากน้อยแค่ไหนก็ตามที่คาดการณ์กันไว้นะ เพียงแต่ว่า ในเวลานั้นเองครับ ช่วงเวลาตีสามครับ panic มหาศาลเริ่มถาโถมเข้ามานะ จาก President Trump Speak นะครับ เดี๋ยวเราไปดูรายงานสดจากทางทำเนียบขาวกันดีกว่า กับนะครับ Blockbuster สุดอลังการ รายงาน จี ดี พี ฉบับใหม่ แสดงให้เห็นการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเศรษฐกิจทรัมป์นะครับ ที่ในไตรมาสนี้เองจากการเจรจาของทางสหรัฐอเมริกานะครับ ในนโยบายตอบโต้ทางภาษีหรือ Tariff นะ ได้มีการสร้างความเชื่อมั่นให้นักลงทุนรวมถึงกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามานะครับ แต่เดิมเข้าใจว่าน่าจะเป็นการรอการประกาศใช้ในวันที่ หนึ่ง สิงหาคมนะ ผลปรากฏว่าตัวเลขที่แสดงออกมาใน Advanced GDP ครับ เพียงเดือนเดียวหรือไตรมาสเดียวก่อนการบังคับใช้นะครับ สามารถผลักดันให้ Advanced GDP ประจำไตรมาสปรับตัวขึ้นมาจากติดลบ ศูนย์ จุดห้า ปรับตัวขึ้นไปได้มากถึง สามจุดศูนย์ นะครับ เรียกได้ว่ากลายเป็นหนังฟอร์มยักษ์ หนังฟอร์มยักษ์ในรัฐบาลโดนัลด์ทรัมป์สมกับนะครับ สมกับสมญาที่ลงเอาไว้นะครับใน การแถลงการของทำเนียบขาวในข่าวทำเนียบขาวนะว่า Blockbuster สุดอลังการจริงๆกับรายงาน จี ดี พี ฉบับใหม่ แสดงให้เห็นถึงการเติบโตอย่างก้าวกระโดดของเศรษฐกิจทรัมป์นั่นเองนะครับ ก็เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จในการโกยเม็ดเงินจากนานาประเทศ นะครับในการฟื้นฟูการลงทุนนะครับและเข้าไปนะครับพยุงเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาที่ประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะ ก็จากตัวเลขตรงนี้ครับจึงเป็นเหตุผลเนาะเนื่องจากดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าขึ้นครับและยังคงเป็น strong Bearish Divergence อยู่นะจากดัชนีดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นจึงส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนะครับโดยเฉพาะทองคำน้ำมันและบิตคอยน์นะเกิดการปรับตัวนั่นเองนะแต่การปรับตัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกันเดี๋ยวต้องไปทำความเข้าใจกันนะครับอ่ะจากปัจจัยพื้นฐานวันนี้วันนี้ยังมีติดปัจจัยเชิงพื้นฐานให้ติดตามกันอยู่นะครับกับตัวเลขสำคัญทางเศรษฐกิจในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งกับ Core พี ซี อี Price Index นะครับดัชนีราคาประจำเดือนซึ่งคาดการณ์ว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับในขณะที่ Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานก็คาดว่าจะเพิ่มขึ้นด้วยตรงนี้น่าจะไม่ตรงแล้วล่ะนะครับเนื่องจากว่าการประกาศ Job Opening ก็สูงขึ้นในขณะที่ ADP Non-Farm การจ้างงานเมื่อวานนี้ที่มีการประกาศก็สูงขึ้นด้วยนะครับ จึงจะส่งผลให้ Unemployment Claim ประกาศออกมามีโอกาสที่จะลดลงค่อนข้างสูงเลยเพราะฉะนั้นโดยตัวแปรในวันนี้ครับโดยปัจจัยยังเป็นปัจจัยเชิงบวกกับทิศทางของดัชนีดอลลาร์อยู่นะครับเนื่องปัจจัยโดยรวมของเศรษฐกิจหรือ Advance GDP ประจำไตรมาสนั้น สูงขึ้นแล้วนั่นเองสะท้อนให้เห็นถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจครับและเนื่องจากการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจรวมถึงตลาดแรงงานที่มีเสถียรภาพนะครับในส่วนของรายงานสำคัญทางเศรษฐกิจในแต่ละตัวก็น่าจะฟื้นตัวด้วยนะครับขานรับกับการแข็งค่าขึ้นของดัชนีดอลลาร์ที่ยังคงทำโครงสร้างตาม Dow Theory นะในการยก high ยก low อยู่และในเมื่อดัชนีดอลลาร์ยังคงแข็งค่าอยู่ครับจึงเป็นปัจจัยที่เพียงพอนะที่จะส่งผลให้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นคู่ผกผันนะครับได้รับอานิสงส์ในการโดนแรงกดดันของดัชนีดอลลาร์ให้เกิดการพักฐานเดี๋ยวไปติดตามกันรายสินค้าเลยนะครับ short ต่อ short สินค้าต่อสินค้ากันเราไปต่อกันที่ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี ครับสำหรับราคาทองคำ ในส่วนของราคาทองคำเมื่อวานนี้นะครับราคาไม่สามารถเบรกแนวต้านบริเวณ สามสามสามสี่ ได้นะครับหลังที่ราคาหลุด pivot point ในบริเวณ สามสามสองห้า สำเร็จก็เกิด panic การทิ้งดิ่งลงไปเลยนะฮะเรียกได้ว่าชุดเดียว ห้าพัน จุดไหลลงไปนะฮะทดสอบแนวรับที่บริเวณ สามสองหกเจ็ด นะฮะหลุด low เก่าเป็นที่เรียบร้อยด้วยนะครับจากชุดใหญ่นะจากชุดใหญ่ใน time frame หนึ่งชั่วโมงที่เราสังเกตได้นะตอนนี้นะมันกลายเป็น continue Pattern ใน Time Frame ใหญ่แบบมหาศาลเลยนะครับ ที่ราคาตอนนี้เรียกได้ว่า break out กรอบขาขึ้นอย่างชัดเจนแล้วด้วยนั่นเองนะจากการ break out กรอบแบบนี้นะครับทำลายโครงสร้างไปแบบนี้นะ วันนี้โดยทิศทางของราคาทองคำครับ หลังการดีดตัว หลังการดีดตัวขึ้นไปทดสอบ pivot point นะครับ อาจจะเป็น fair value gap ในกรอบ สามสามศูนย์เก้า และ สามสามสองสาม หลังการดีดขึ้นไปทำ swing high ในวันนี้ครับ จุดนัยสำคัญในการเข้าเก็งกำไรนะครับ มุมมองเราจะเป็นการหาจังหวะเข้า sell เพื่อเก็งกำไรแล้วแหละ เนื่องจากทิศทางของพฤติกรรมราคาในปัจจุบันนะครับ สูญเสียแนวโน้มของขาขึ้นอย่างชัดเจนแล้วนะ หลังราคาทำลายโครงสร้างแนวโน้มขาขึ้นอย่างชัดเจนนะครับ กรอบแนวต้านสุดท้ายที่ทิ้งไว้น่าจะเป็นจุด Sweep Liquidity ก่อนการปรับฐานนั่นเองนะครับ มีโอกาสที่ราคาจะดีดตัวกลับขึ้นไปก่อนที่จะปรับตัวลงไปพักฐานยาวๆทดสอบกรอบนะครับ demand zone ในกรอบบริเวณ สามพันสองร้อย นั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นทิศทางต่อเนื่องที่เกิดขึ้นจากการทำลายโครงสร้างหรือเกิดแรงเทขายจากปัจจัยสำคัญทางเศรษฐกิจที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะครับ ขานรับกับถ้อยแถลงการสนับสนุนของคุณโดนัลด์ทรัมป์นะครับในการสนับสนุนเศรษฐกิจในยุคทรัมป์ด้วยนะว่ามันจะต้องรุ่งเรืองนะฮะหรืออเมริกา of Golden Age ที่เขามีการประกาศไว้ในพิธีเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกานั่นเองครับ เอาละต่อจาก เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี เราไปกันต่อที่ บี ที ซี ยู เอส ดี ครับสำหรับ บี ที ซี ยู เอส ดี ในวันนี้นะฮะขานรับกับรูปแบบของแผนเมื่อวานย่อเล่นซื้อนะครับ รูปแบบเกิด flag จริงๆซะด้วยนะ ก็เรียกได้ว่าเข้ากันเต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ ตามกับ weekly recap และ after weekly recap เลยทีเดียว ตอนนี้โดยทิศทางราคาระยะการเข้าเก็งกำไรกำไรไป สองพัน กว่าจุดแล้วเนาะยังสามารถปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับ ขานรับกับตัวเลข ถามว่า Bitcoin เองเนี่ยลงท้ายด้วย ยู เอส ดี ทำไมดัชนีดอลลาร์แข็งค่าแล้ว Bitcoin จึงปรับตัวเพิ่มขึ้น เนื่องจากการเข้ามาลงทุนในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีโดยส่วนใหญ่ครับ หรือในโครงสร้างของข้อตกลงนะครับ โดยส่วนใหญ่เป็นปัจจัยที่เข้ามาสนับสนุนในส่วนของอุตสาหกรรมนะครับ และอุตสาหกรรมเทคโนโลยีนั่นเอง จึงส่งผลให้ทั้งในส่วนของตลาดทุนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมเทคโนโลยี ตลาดทุนในกลุ่มของ ยู เอส Tech นะ ยู เอส หนึ่งร้อย หรือ เอ็น เอส หนึ่งร้อย นะครับ ได้รับอานิสงส์และจากการได้รับอานิสงส์ในกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามานะครับ ตัวกระทั่ง Bitcoin นะครับ จึงได้รับอานิสงส์ผูกพันไปด้วยนะ เนื่องจาก Bitcoin เองเป็นหนึ่งในนะครับ Digital Currency ที่มีความสัมพันธ์กันกับอุตสาหกรรมเทคโนโลยี หรือตลาดทุนที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ ก็ได้รับอานิสงส์เชิงบวกไปนะ ก็ดีดตัวขึ้นมาตามระเบียบนะครับ ไม่ใช่แค่ Bitcoin แต่เพียงเท่านั้นนะ จากการฟื้นตัวของตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับ ส่งผลให้เกิด demand หรืออุปสงค์ความต้องการในส่วนของการใช้งานพลังงานที่สูงขึ้นครับ ล่าสุดราคาน้ำมันเองก็ดีดตัวขึ้นไป New High เช่นเดียวกันนะครับ แต่เริ่มมีสัญญาณของ Bearish Divergence แล้วนะ ทีนี้โดยรูปแบบเนี่ยราคาบิตคอยเนี่ยเข้าทางแต่ราคาน้ำมันเนี่ยเมื่อวานเมื่อวานเราล็อกกำไรไปหรือเรา trailing stop จากการที่มันชน ที พี ที่บริเวณ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด Fibonacci ไปแล้วเนาะถึงเราจะบอกกันว่าย่อเล่นซื้อ แต่ไม่ได้วางจุดการเข้าซื้อเอาไว้อย่างชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นลักษณะของการ wait and see เพราะรอดูอยู่ แล้วถ้าเราสังเกตโดยพฤติกรรมเองเนี่ย ยู เอส โอ ยู เอส ดี หรือราคาน้ำมันในวันนี้นะครับ เกิด strong bearish divergence อีกต่างหากนะครับ เพราะฉะนั้นจากรูปแบบพฤติกรรมราคาแบบนี้ครับ การเก็งกำไรเนี่ยมันจะกลายเป็นว่าฝั่ง sell เริ่มได้ความได้เปรียบจากสัญญาณความผิดปกตินะ แต่โดยพื้นฐานที่เราได้เรียนกันใน Real Factor Theory เนาะจากปัจจัยที่เกิดรูปแบบของ Bearish Divergence นะครับ เราจะพักการซื้อขาย เพื่อหลีกเลี่ยงความผันผวนของทิศทางราคาเนื่องจากการเกิด bearish นั้น มันสามารถเกิด Divergence หรือเกิด Three Dice ซ้อนขึ้นไปได้ด้วยนะครับ ราคายังสามารถผันผวนปรับตัวขึ้นต่อได้ การควบคุมความเสี่ยงด้วยการวางไว้ที่บริเวณ High เนี่ยอาจจะถูกล้าง liquidity ขึ้นไปต่อได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครไม่มีออเดอร์ไม่แนะนำให้เข้าไปเสี่ยงนะครับ อาจจะโดนความผันผวนทำให้เกิดความเสียหายกับเงินลงทุนได้นะครับ Wait and see อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์นะครับที่เรียกได้ว่าน่าจะเก็บกำไรกันได้พอสมควรเมื่อวานนะครับ จากออเดอร์ที่เราคาดการไว้ว่าน่าจะเป็น Head and Shoulder นะครับ ราคาปรับตัวลงมาพักฐาน ที พี ไปที่บริเวณ สองหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบ ตามแผนนะครับ แต่หลังจาก ที พี ที พี ปุ๊บดีดทะยานปั๊บนะครับ ขานรับกับถ้อยแถลงของคุณโดนัลด์ทรัมป์เรียกได้ว่าต้องยอมรับจริงๆ กับประธานาธิบดีคนปัจจุบันของสหรัฐอเมริกานะครับ ผู้นำที่เข้มแข็ง นำพาให้เศรษฐกิจของประเทศรุ่งเรืองจริงๆนะครับ ในทางกลับกันก็ตามที่เห็นเลยนะฮะ ก็จากรูปแบบของพฤติกรรมราคาที่เราเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็เรียกได้ว่าราคาดีดตัวขึ้นไปขานรับนะครับ กับตัวเลข Advance GDP ประจำไตรมาสรวมถึงการคงอัตราดอกเบี้ยเชิงนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐนะครับทำให้เกิดความเชื่อมั่นของนักลงทุนเนาะรวมถึงในช่วงเวลาตีสามที่คุณโดนัลด์ทรัมป์แถลงนะครับ บ่งบอกถึงเสถียรภาพและความเชื่อมั่นของนักลงทุนที่มีต่อเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาจากการเข้ามาลงทุนจากนโยบายตอบโต้ทางภาษีหรือ Tariff ที่มีการผลบังคับใช้นะ และจะเริ่มมีการบังคับใช้ในวันพรุ่งนี้แล้วนะครับ กับวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคม อย่างไรก็ดี ในวันศุกร์ที่ หนึ่ง สิงหาคมครับ เดี๋ยวเราต้องมาติดตามกันต่อนะ กับตัวเลข Non Farm Payroll และ Unemployment Rate อัตราการว่างงานจากกระทรวงแรงงานของสหรัฐนั่นเองว่าเศรษฐกิจที่ฟื้นตัวเสถียรภาพการจ้างงานสูงสุดจะเกิดขึ้นการจ้างงานจะเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับสำหรับแนนร้อยในวันนี้นะครับ ถ้าใครไม่มีออเดอร์ wait and see สำหรับใครที่เก็บกำไรฝั่ง sell ไปแล้วเมื่อวานนะครับ วันนี้ก็ wait and see เช่นเดียวกันนะ เนื่องจากราคา all time high ในช่วงที่เราหลับเนาะเราก็ไม่ได้เล่นนะครับ วันนี้ก็ไม่จำเป็นต้องไปเทรดสวนนะครับ อาจจะเป็นการรอจังหวะที่ได้เปรียบในการเข้าเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะ ก็จะเห็นว่าหลาย ๆ ผลิตภัณฑ์ในวันนี้นะครับ อยู่ในจังหวะของการรอจังหวะที่ได้เปรียบอยู่นะ ก็เพื่อปกป้องความเสี่ยงนะครับ แล้วรอต้นทุนที่ได้เปรียบมากกว่าในการเข้าเก็งกำไร ก็รอโอกาสสักนิดหนึ่งแล้วกันนะ แล้วก็สำหรับครอบครัว Fiducenterz นะครับ วันนี้เรามีนัดกันใน Fiducia Family นะครับ วันนี้เรายังเจอกันในเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะกับ Core พี ซี อี Price Index นะครับ และ Employment Cost Index นะครับดัชนีราคาประจำไตรมาสนะครับ แล้วก็ดัชนีราคาประจำเดือนนะ รวมถึง Unemployment Claim การขอรับสวัสดิการการว่างงานด้วยนะ เดี๋ยวเรามาติดตามกันต่อในเวลาหนึ่งทุ่มสิบห้าทีนะครับ กับ Fiducia Live นะ เพื่อติดตามตัวเลขรายงานตัวนี้กันนะครับ ว่ามันจะพลิกโผเฉกเช่นเดียวกันกับเมื่อวานหรือเปล่านะครับ จากการประกาศตัวเลขการจ้างงานสูงสุดนะครับที่ ADP Non-Farm มีการประกาศออกมา Unemployment Claim จะมีการคนขอรับสวัสดิการการว่างงานลดลงไหม และถ้าลดลงดัชนีดอลลาร์จะแข็งค่าขึ้นและกดดันทิศทางราคาทองคำให้ปรับตัวลงไปพักฐานได้อีกหรือเปล่านะครับ ติดตามการตั้ง swing high ในช่วงบ่ายเพื่อหาจังหวะการเก็งกำไรอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนัยสำคัญของการเปิดออเดอร์ sell ที่ได้เปรียบในวันนี้นะครับ จะมี สอง กรอบนะ สามสามสองสอง หรือ สามสามสามหก นะครับ ขึ้นอยู่กับการตั้ง swing high ของพฤติกรรมราคาในวันนี้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นโดยหลักจนกว่าจะเกิดการตั้ง swing high เราจะไม่ออกออเดอร์นะเราจะ wait and see ไว้ก่อนในวันนี้นะครับ เพื่อเราหาจังหวะ sell ที่ได้เปรียบมากกว่านั่นเอง โดยทิศทางนะ ก็สำหรับวันนี้น่าจะอัปเดตสถานการณ์กันครบถ้วนแล้วนะครับโชคดีมีกำไรในการลงทุนทุกคนครับ